เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในพม่า วัดได้ 6.4 แมกนิจูด ศูนย์กลางใกล้จุดเดิมปี 54 มีอาฟเตอร์ช็อคถึงเช้าเกือบ 50 ครั้ง วัดความแรงได้ถึง 5.3 แมกนิจูด รู้สึกได้หลายอำเภอทั่วเชียงราย วันนี้ 22 กรกฎาคม 65 ศูนย์เฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยา รายงานเหตุว่าได้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในประเทศเมียนมา เมื่อเวลา 00.07 น.ขนาด 6.4 แมกนิจูด ลึกลงไปใต้ดิน 3 กิโลเมตร ศูนย์กลางอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ห่างจากชายแดนไทยเข้าไปในประเทศเมียนมาประมาณ 87 กิโลเมตรนั้น พบว่าแรงสั่นสะเทือนสามารถรับรู้ได้ทั่วพื้นที่จังหวัดเชียงราย และยังคงเกิดอาฟเตอร์ช็อคจนถึงช่วงเช้ารวมมากกว่า 45 ครั้ง มีความแรงเฉลี่ยตั้งแต่ประมาณ 2.5 ถึง 3.5 แมกนิจูด โดยเฉพาะเวลา 2:31 น.มีความแรงถึง 4.6 แมกนิจูด และเวลา 5:22 น.เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 5.3 แมกนิจูด ซึ่งหลังเกิดการสั่นไหวอย่างต่อเนื่อง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.จังหวัดเชียงราย ได้ประสานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สำรวจความเสียหาย เบื้องต้นยังไม่พบว่าพื้นที่ใดได้รับผลกระทบ